สวัสดีครับ ผมนาย Khanison Suvannasang รหัสนักศึกษา 68200531 นะครับ ก็วันนี้จะมาทำในส่วนของในคลิปนี้จะมาทำในส่วนของ Convert Entity Intersection Curve นะครับ แล้วก็ รหัสวิชาเราก็คือ 11126260 นะครับ Computer Learning Technical Drawing Design นะครับของสถาบันพระจอมเกล้า เทคโนโลยี ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าทหารลาดกระบังนะครับ วิทยาเขตชุมพร จังหวัดชุมพรวิทยาของเขตโฮมสักนะครับ ผมอาจจะเบลอนิดนึงนะครับเพราะอัดมายังไม่ได้นอน โอเคครับ ต่อไปนะครับ ไปเปิด SolidWorks นะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ Don't save นะฮะ ถ้าเปิดในตัวใหม่ โอเคครับ เราจะมาเข้าทำในตัว Convert Entity Intersection Curve นะครับ แล้วก็เปิด part เข้ามานะครับ ก็จะขึ้นหน้าไอตัวประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกมาแล้วนะครับ อยู่ใน หอ นี่ครับ กด Sketch กด Front Plane นะ ก็ทำการเลือกเส้นนะครับ เปิดลายเลยครับ ลากออกมาครับ ให้ขนาด ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็คำสั่งก่อนนะครับ เช็คถูก แล้วก็คำสั่ง หายตัวนี้นะครับ จะเป็น for construction นะครับ แล้วก็ Smart Dimension ครับ ปรับ ออกมาดึงออกมาเลยครับ ให้ความสูงที่ 100 ตรงนี้ ไปที่ 50 นะครับ แล้วก็ ความสูงของตรงนี้ ให้อยู่ที่ 10 นะครับ ก็ จุดนี้นะครับ ขอเช็คถูกกันนะครับ ในจุดนี้ มันเอาคำสั่งก่อน เช็คถูกพอย ออกมาประมาณนี้ครับ โอเค ไปก็ Smart Dimension อีกรอบนี้ ไม่ต้องแล้วนะครับ แล้วก็จุด2จุดนะครับ กด Ctrl ค้างนะครับ ก็เลือกอีกหนึ่งจุดนะ ก็กดในส่วนของ vertical นะ ก็จะมีความขนานกันอยู่ในแนวแกน y นะครับ ปวดคอมากเลย ผมไม่ได้นอน แล้วก็ Smart Direction ครับ เลือกในส่วนของ 10 แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ออกคำสั่งครับ จะได้ในส่วนของชิ้นงานเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปก็กด Feature นะครับ เลือกในตัวของ Revolve นะครับ กด Yes นะครับ มันก็จะได้มาเป็นในส่วนของคล้ายๆกับ กรวย ก็กดเช็คถูก ประมาณนี้นะครับ เลือกที่สเก็ตก่อนนะครับ เลือกวงกลม สเก็ต วงกลมนะครับ มันก็จะอยู่ในจุดศูนย์กลางของตูดมันนะครับ แล้วก็กดค้างนะครับ ก็ออกมาประมาณ แล้วก็ใช้ Smart Dimension ครับ ก็จะจุดศูนย์กลาง ของเส้นตรงนี้ พอผมผิดครับ มาที่60โอเคครับ ทำการออกคำสั่ง ก็ ไปที่ Feature ไปที่ X ไปขึ้นในตัวไอ้ตัวนี้นะครับ กดนี่ครับ พอเข้าไป10เซนติเมตร ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดชิดถูกนะ มันก็จะหายไปในส่วนหนึ่ง ของก้นมันนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะ ก็กลับมาที่สเก็ตนะครับ เราเลือกของตัว สี่เหลี่ยมตรงนี้ เอาสเก็ตก่อนนะ ในส่วนของพื้นผิวนี้แล้วก็ ทำการสเก็ตนะ เป็นตัวนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็เข้าไปในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกพื้นผิว ตรงนี้ แล้วกดติ๊กถูก เอาก็จะได้มานี่ครับ จะได้ตัวของส่วนของชิ้นงานเมื่อกี้ครับ เข้าไปที่ฟีเจอร์นะครับ 5 ปรับขึ้นครับ โห มันมีนูนออกมาให้ผมอ่ะ อาจารย์เดี๋ยวผมขอแก้แป๊บนึงนะ อ๋อ ผมกดผิดตัวครับ ผมต้องกดตัวนี้ น่าจะได้ถูกต้อง โอเคครับ ตอนนี้มันก็ปูดออกมาแล้ว 5 เซนนะ โดยที่มีรูปร่างอะไรเท่ากันกับตัวของก้นมันนะครับ คำสั่งสเก็ต อันนี้ front plane ให้เราเลือกสเก็ตนะครับ กดสเก็ต หรือจะเลือกตรงที่ front plane แล้วไปกดสเก็ตก็ได้ครับ แต่ตรงนี้จะดูง่ายกว่า ใช้คำสั่ง line นะครับ ตัวนี้สเก็ตแป้นพิมพ์กดออกครับ นี่ก็คือการที่ออกจากสเก็ตครับ ต่อไปเราจะไปสเก็ตที่ front plane ตรงนี้ครับ มันจะเข้ามาที่หน้า front plane ครับ กดคำสั่ง line จุดนี้ ลงมาจนถึงเส้นล่างนะครับ Surface ให้เราไปดูที่ Surface อ๋อ ตัวนี้มีอยู่ โอเค นี่ครับ ตรงนี้ก็ได้ เลือกที่ Sweep ผ่าน Surface ครับ มันจะมีให้เลือกที่ Profile and Path ขึ้นครับ มี Sketch Profile กับ Circular Profile ในการเลือกเส้นนะ กดยากจังเลย ของอาจารย์มันจะได้ Horizon Surface ใช่ไหมครับ แต่ของผมไม่ขึ้นให้ครับ มันจะวนรอบๆนะครับ เหมือนเป็นเกลียว เลือกไม่ได้อะผมก็ไม่เข้าใจ แต่มันก็จะกลายเป็นเกลียวนะครับ จากที่ทำผ่านใช้ตัวเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นเกลียวที่วนรอบ เป็นการที่ใช้เกลียววนรอบนะครับ ก็เข้าใจในส่วนนี้ครับ มันจะเป็นภาพที่แบบคล้ายๆกับ ตอนไม่ใช่ครับ เข้าที่ source sketch แล้วกด X ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นแบบ หมุน กดไม่ได้ ก็จะเป็นแบบ หมุนมาเป็นแนวแบบนี้ครับ คือจะหมุนรอบๆไปตัวนี้เลยครับ จากนั้นเราจะ ใช้ในส่วนของคำสั่งที่มีชื่อว่า Surface นะครับ แล้วก็กด Sweep นะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมใช้แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เอา พอกด Front Plane เอาผมลืมกด Front Plane ครับ จากนั้นเลือกในส่วนของ Option เลือกตรง Option ครับ ให้เป็น Follow Path แล้วก็ File Path Sweep ให้ปรับเป็น Spec Twice Twist นะครับ เป็น Dual Location ครับ ปรับตรงนี้ให้เป็นสัก 3 นะครับ มานี่ไงผมขึ้นแล้ว เมื่อกี้ผมไม่ขึ้น นะครับ แล้วกดเช็คถูกเลย นะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ขึ้นมาครับ เราก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ